สวัสดีครับทุกคน ผมได้มีโอกาสไปเล่นเซิร์ฟ test มาครับ วันนี้ผมเลยมา review ปืนใหม่ สอง ปืน ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็มาเริ่มเลยครับ Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า เตรียมพบเจอกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดัง คอสเพลเยอร์สุดน่ารัก พร้อมถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive ที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์พบกันได้ที่บูธ Richman Shop เรามา review ปืนเลยดีกว่า อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะ ก็คือมามาเริ่มที่ MK47 เป็นพูดสดเลยแล้วกัน MK47 เป็นปืนตระกูลเดียวกับพวก เอ เค ซึ่งผมมองว่าจากที่ไป test มาตะกี้นะ มันเป็นปืนที่ถือว่าดูดีใช้งานได้จริง เพราะว่าพวก เอ เค พูดตรงๆมันเป็นปืนแบบมันดีดข้างอ่ะ ผมไม่ชอบเล่น เอ เค เว้ย ถ้าแบบคนดูในช่องผมอ่ะจะไม่เห็นเลยว่าผมเล่น เอ เค เพราะมันดีดข้างเว้ยอ่ะปืนเปล่า ปืนเปล่าของ เอ็ม เค เรียกน่าจะเรียกกัน เอ็ม เค ป่ะ เอ็ม เค สี่เจ็ด อ่ะ อืมน่าจะเรียก เอ็ม เค เป็นปืน tier premium ผมเชื่อว่าถ้าเปิดมาราคาน่าจะพุ่ง ไม่ดิผมว่าแม่งมันอาจจะไม่ให้เราซื้อปืนเหมือนซีซั่นหนึ่งก่อน ต้อง craft หรือว่าต้องหาเก็บเอาแน่ๆ ตอนเปิดนะ ประมาณนั้นมั้ง อันนี้ไม่ชัวร์ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนั้นไหมแต่ Delta Force ชอบทำอย่างนี้ก็คือมันจะกักปืนไว้เว้ย มันจะยังไม่ให้ไม่ให้เราเราเล่น แต่เป็นปืนพรีเมียม damage สี่สิบ fire rate หกร้อยยี่สิบห้า ซึ่งในตระกูลพวกปืน เอ เค เอ็ม อ่ะมันจะประมาณนี้อยู่ละ ซึ่งมันเร็วกว่า เอ เค เอ็ม อีก ถ้าให้จัด category ปืนนี้มันจะอยู่ category เดียวกับพวกปืน สี่สิบ damage ก็จะมี SCAR มี จี สาม มี เอ็ม เจ็ด ก็คือเป็นปืนแบบ damage แรงอะ Ash นี่เป็นอีก category เนาะเพราะมันแรงมาก อืมมามาดูเลยว่ายิงแล้วเป็นไง คือถ้าไม่แต่งอ่ะ มันยิงไม่ได้ไป <laughs> แต่ของแต่งมันจะใส่พวกของ เอ เค ได้เนาะก็จะมี พี พี เอส รัสเซียน แต่จากที่ผมไปแต่งมาแต่งมาตะกี้นี่จะเป็นเจ้าตัวนี้ สองแสนสี่หมื่น อันนี้เป็นราคาเซิร์ฟ test นะ ก็คือของแต่งเขียว คือใส่ที่แต่งแบบเนี้ย ถ้าเราแต่งแพงกว่าเนี้ยมันไม่ได้ต่างกันมากเว้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่งเท่านี้แล้วมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะแต่งอีกอันนึงด้วย เป็นแต่งแบบแพงเนาะจะเรียกว่าแพงได้ไหมนะไซส์ที่ผมไม่ใส่ไม่ใส่ barrel barrel เนี่ยราคาเริ่มต้นมันเจ็ดหมื่นหนึ่งแต่นี่มันเซิร์ฟ test ถ้าเปิดจริงตอนนี้มีข่าวมาจากเซิร์ฟจีนว่าแม่งซื้อปืนอีกกระบอก คือ barrel มันเพิ่ม damage ครับเนี่ยสี่สิบสี่แต่ถ้ายิงตัวมัน damage เท่าเดิมไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ damage เท่าเดิมมันสี่นัดตายเหมือนกัน ถ้าไม่มีก่อนนะ เพราะงั้นผมมองว่าถ้าเป็นผมผมแต่งผมคงไม่ใส่ใส่แล้วมันทำให้ปืนนิ่งขึ้นก็จริง แต่ว่าถามว่าคุ้มไหมผมว่าไม่แต่เดี๋ยวจะแต่งให้ดูด้วยเดี๋ยวแต่งแบบแพงเนาะแต่งแพงใส่อันนี้ อันนี้เหมือนเดิม อันนี้ใส่ให้มันยกไวขึ้นหน่อยเพราะปืนยกช้าถ้าแต่งแบบนั้น แล้วก็จะใส่ตัว vertical ของ foregrip แล้วก็ปลายปืน เห็นเขาแนะนำอันนี้กัน ที่ผมลองแต่งดูก็ใช้ได้เลย ก็อย่าลืมจูนปืน ปืนมันโยกช้าเพราะงั้นผมจะเอา เอ ดี เอส Movement Speed นะ อันนี้แล้วแต่คนชอบเนาะคือจูนปืนผมไม่ค่อยได้โชว์เพราะว่ามันมักจะ แบบมันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนอะอ่ะอันนี้แบบแพงอันนี้แบบถูกก็ยิงแบบถูกก่อนแล้วกันนี่คือแบบถูกนะ คือเดี๋ยวผมยิงแบบไม่คุม recoil กัน ก็คือ ติดไหมอันนี้คือแบบไม่คุม recoil อ่ะยิงกระแพงเอาแล้วกัน อืมปืนมันค่อนข้างดีด แต่ถ้าเล่นเป็นประจำผมว่าคุมได้แบบอยู่ในแบบ อยู่ใน ระยะที่คุมได้อะอ่ะมายิงกัน อ่ะอันเนี้ยคือไม่ชินคือผมยิงวืดผมจะไม่ตัดออกด้วยว่าผมยิงวืดแต่ผมยิงวืดไว้เพราะว่ายังไม่ชินปืนแต่ถ้าเราเล่นไปสักพักอะอ่ะตะกี้ผมไม่ได้แบบ ไม่ได้เมมไม่ได้เตรียมตัวแบบไม่ได้ warm up อะ มันยิงไม่ได้เว้ย แต่พออันเนี้ยพอเราตั้งใจยิงพอเรารู้ว่าเราจะใช้ปืนอะไรเราคุ้นชินกับ recoil มันอะ มันยิงได้เว้ย อันนี้ budget นะ เนี่ยมันคืออันนี้เว้ยซึ่งผมมองว่าอ่ะอันนี้สองแสนสี่ใช่ไหมอันนี้ตัวแพงเรามาดูว่าตัวแพงเท่าไหร่ สี่แสนแล้วปลายปืนอันเนี้ยมันเป็นราคาเซิร์ฟ test ถ้าของจริงผมว่าแม่งหกเจ็ดแสนแน่ๆอ่ะเดี๋ยวผมพิมพ์มาเลยแม็ก อ่ะ อันนี้แบบแพง คือถ้าเรายิงอันนี้ได้อะอ่ะสำหรับผมนะมุมมองผมถ้าเรายิงอันนี้ได้ อะ ถ้าเรายิงอันนี้ได้ก็ยิงอันนี้ไปเว้ยแบบเล่น budget พออะ เพราะว่า เออถ้ายิงได้เราจะแต่งแพงทำไมวะอันนี้ความความคิดผมนะ ถ้าให้จัด tier list ปืนนี้ผมว่าอยู่ระดับ โหเอาจริงมันน่าจะติด meta เพราะมันแรงเว้ย มันเป็นปืนคือผมอ่ะจะไม่ค่อยชอบเล่นพวก เอ็ม เจ็ด เอ เค เอ็ม หรือว่าพวกสกาแล้วช่วงเนี้ยเพราะว่า fire rate มันต่ำแล้ว recoil แม่งแปลกๆเว้ยส่วน เอ็ม เจ็ด ก็แพงชิบหายเลยผมก็เลยไม่เล่นแต่ปืนเนี้ย อาจจะเล่นเพราะมันแต่งถูกแล้วมันยิงได้เว้ย ก็อันนี้สำหรับ เอ็ม เค เนาะ เอ็ม เค สี่เจ็ด เดี๋ยวจะไปเร็วๆเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาว เอ็ม เค สี่เจ็ด ผมว่าติด meta แบบข้อเสียเดียวที่เห็นตอนนี้นะแม่งใส่ไอ้ bipod ไม่ได้ แล้วก็อ่าของแต่งของแต่งมี scope ใหม่สองสี่แล้วก็มีนี่ปลายปืนอันนี้ซึ่งอืมผมว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นมั้งอันนี้อาจจะต้องไปลองกันอีกทีหนึ่ง rear grip มีอันใหม่ rear grip มีอันใหม่อันเนี้ยนะ ไอ modular เนี่ยเหรอ What โอ้ เราแต่จูนไม่ได้นะ โอ้ อุ้ยแต่ beam เลยนะคือ laser beam แต่ใครจะเล่นเล่นกูไม่เล่น <laughs> ยกช้าเกิน อืมใครจะเล่นเล่นเลย แม่งยกโคตรช้า เดี๋ยวค่อยแต่งอีกทีหนึ่งอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยลงลึกอีกทีหนึ่งแล้วกันไอ้เรื่องเลกิปตอนเปิดใหม่อีกทีนึงอะไรอย่างงี้ ต่อมาอีกปืนหนึ่งที่เป็นปืนที่เป็นปืนใหม่ประจำซีซั่นนี้คือ Marlin Lever Action อันนี้ผมว่าอันนี้แม่งเป็นปืนแบบเฟี้ยวอ่ะเป็นปืนเท่แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นปืน Lever Action หรือว่าเป็นปืน Marksman มันไม่เปลืองกระสุนไป อันนี้แบบไม่แต่ง เป็นปืนยิงแบบ อืม ยิงแล้วชักอะ มาเรามาดูกัน สำหรับแต่งปืนนี่แต่งแบบแม่งแต่งได้น้อยมากอะมีบาเรลที่เพิ่มเลือกได้สองแบบก็คือ แต่งสั้นกับแต่งยาว แล้วก็พอมันมีแต่งสั้นแต่งยาวใช่ปะมีไอ้นี่อีกเป็นเลเวอร์ก็คือไอ้ตรงที่ยิง มีอันนึงเพิ่ม damage กับอันนึงเพิ่ม fire rate ก็แล้วแต่สไตล์ แต่จากที่ผมดูแล้วผมแบบรู้สึกว่าเอ้ยน่าเล่นนะ มีแต่งสั้นกับแต่งยาวสองอันเป็นหลัก แต่งสั้นผมว่าน่าจะเป็น hip fire ก็ hip fire อาจจะใส่คูณสองหรือคูณสี่ไว้ก็ได้ อาจจะใส่นี้ hip fire แบบ budget ผมไม่แน่ใจว่าคนมันจะเล่นเยอะจนราคามันแพงไหม ถ้าแบบเปิดจริงนะ อันไหนเพิ่ม accuracy อ่า นี่อุ้ย accuracy ร้อยอ่ะผมคงไม่จูนอ่ะ นี่กุนทองเกาะทองสองนัดตาย แต่ถ้าระยะไกลสองนัดตายเหมือนกัน ซึ่งผมว่ามันแบบ เออ มันไม่แย่อะอ่ะแล้วแล้วคืออันเนี้ยผมไม่ได้กดยิงรัว เดี๋ยวดูนะถ้ายิงรัวทำคิวมันจะเร็วขนาดไหน เอ๊ะมันรัวได้มากกว่านี้มั้ง อืม ใช่ ก็รัวได้อยู่อ่ะ แต่ reload ทีละนัดนะ มันน่าจะเป็นปืน feeling แบบสไตล์แบบ แบบปึ๊บปั๊บเงี้ยแบบมันเป็นปืน hip fire ยิงแบบทีละนัด ซึ่งเอาจริงผมว่ามันเก่งกว่าธนูอีกเว้ย คือธนูอ่ะมันยิงสองนัดเหมือนกันที่ตัว แต่เนี้ยเหมือนกันเลย แต่แม่น แล้วเป็นปืนกล เป็นเอ้ยไม่ไม่ใช่ปืนกล เป็นปืนแบบ lever action อ่ะ ผมก็เลยแบบ เฮ้ย ปืนนี้มันเก่งนะเว้ย และมันเป็นปืน budget ได้ เพราะมันยิงทีละนัด เราจะไม่เสียค่ากระสุนเว้ยอ่ะอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราแต่งแบบยาว แต่งยาวนี่ผมว่าอาจจะ อืม ก็เก่งอยู่นะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เก่งเวอร์อ่ะเราใส่สองสี่ ใส่ hunter เนาะ แล้วก็ใส่ damage ผมคงไม่แต่งแพงมาก เพราะว่ามันมันเก่งอยู่แล้วอะด้วยตัวของมันสต็อกก็น่าจะเน้น stability เป็นหลักกับซูมไวอ่า stability เพราะเราซูมไกลเนาะ แล้วก็ muzzle velocity เดี๋ยวนะตะกี้เราใส่อะไรไป firing stability ไม่เอาอ่ะ มา มาดูกัน อืม ซูมช้านะ อันนี้ผมมองว่าถือว่าซูมค่อนข้างช้าไม่ได้เวอร์ห้าสิบเมตร หัวไม่ตาย ห้าสิบเมตรหัวกี่กี่ damage นะเก้าห้าปะ เออเก้าสิบห้า damage ซึ่ง อืม ถ้าระยะสักอ่ะเรามาดู damage ปืน ถ้าระยะไม่เกินแอะสามสิบเมตร ถ้าอยู่ในตึก Zero Dam เงี้ย อ่ะ ยิงหัวแล้วเดี๋ยวตายสักสามสิบเมตร อ่ะ มาดูกัน เนี่ย ถ้าระยะเนี้ยตาย แต่ถ้าไกลอีกนิด เออไม่ตายละ เพราะงั้น พอมันเป็นอย่างเงี้ย ผมมองว่าถ้าเอามายิงระยะกลางมันอาจจะไม่ได้เก่งมากอะเพราะว่ายังไงสมมติว่าเนี่ย อันนี้คือแบบไม่ได้แต่ง damage เนาะ อันนี้เป็นแต่งแบบยิงไว ถ้ายิงไวอ่ะหัวนัดเดียวไม่ตาย เพราะงั้นเราจะเน้นยิงตัว ซึ่งคุณดูดิมันเก่งนะเว้ยแบบแบบ snap แปะแปะอย่างเงี้ย เออแต่กี้หมวกมันน่าจะไม่เต็ม ก็เลือกเอาว่าจะเล่นแบบไหน ก็ Marlin เท่านี้เป็นกระสุนใหม่มั้งสองเอสี่ห้าเจ็ดศูนย์เนี่ยจุดสี่ห้าขีดเจ็ดศูนย์อืมใช่เป็นกระสุนสำหรับปืนนี้โดยเฉพาะ ต่อมาไฮไลท์ประจำซีซั่นนี้ปืนต่อไปก็เป็น a s p h a l t a s p h a l t ตอนแรกผมแบบมองโบยคือมันเป็นปืนที่ยิงรัวระยะใกล้เก่งมากแบบเก่งแบบเก่งชิบหายเลย A S P h a l t นะเอามันลั่นไวเนาะแล้ว มันได้ของแต่งใหม่ที่ตอนแรกผมก็บอกเออมันก็ไม่น่าเก่งมั้งนี่ครับ A S P h A L Assassin Premium Barrel เป็นบาเรลที่ทำให้ยิงแบบ burst burst บทแทน และดูนี่ ผมจะแต่งแบบ budget นะ เป็นไงช่วงนี้แม่งมีแต่คอนเทนต์ budget <laughs> โอเค budget สามสิบนัดส่วน grip นี่ grip ถูกสุด ผมว่า grip ถูกสุดก็พอละใส่พวกนี้อันนี้มันแบบของแต่งเขียวของแต่งเขียวมันแบบแต่งๆเถอะ มันไม่แพงหรอกสองสี่ผมไม่แน่ใจว่าแพงไหมแต่ว่าแพงแน่เลยเดี๋ยวอะว่ามันดูดีเลย โอเค แต่งแค่นี้นะสองแสนหก เปิดจริงน่าจะแพงกว่านี้ As for Muzzle Velocity มันเหมือนจะต่ำใช่ Muzzle Velocity มันต่ำครับ มา มาดูกัน อ่าสำหรับ As for เราก็คงจะเล่นเป็นศูนย์ทองเป็นหลักเนาะ ก็มาดูกัน อันนี้ระยะ สามสิบสี่สิบ เมตร โอ้ ไอตัวนี้มันไม่มีเกาะอ่าใส่เกาะให้มันปั๊บคือ มันเหมือนจะไม่ดีนะตอนแรกผมบอกเอ้ยเอาไปทำไมว่า As for Burst มันยิงชุดเดียวตายเว้ย คือเป็นปืนแบบ คือด้วยความที่มันเป็นปืน burst fire rate มันลดลง แต่ time to kill มันเร็วขึ้นนะ เพราะว่าอย่างสมมติเราไปดู As f a l ใช่ไหม เนี่ย fire rate มันเก้าร้อยสิบสองมันเป็นปืนที่ลั่นไวมาก แต่เนี่ยมันบอกว่าพอเราแต่งไปปืนใหม่เนี่ย fire rate มันอยู่ห้าร้อยเก้าสิบสองแต่ด้วยความที่มันเป็น burst มันเร็วกว่านะ เพราะงั้น อ้าวกระสุนหมด อ่าผมว่าใช้ได้ เพราะว่ามันทำให้มันนิ่งเว้ย เนี่ยมันนิ่งมากเว้ย คือตอนแรกผมบอกเอ้ยมันคงไม่เก่งหรอกมั้ง อุ้ยเก่งว่ะ เก่งเฉย แต่ถ้ายิงไกลผมมองว่าน่าจะยิงไม่ได้อยู่ดีมั้งอ่ะเดี๋ยวเราลองหนึ่งร้อยเมตร ผมว่าไม่ตาย อืมถามว่ายิงได้ไหมยิงได้แต่ว่า ผมว่ามัน ไม่แต่ต้องแต่งนิ่งกว่านี้อ่ะซึ่งเอาจริงนะแอสฟาใครจะไปยิงระยะนั้นวะแต่ถามว่ายิงได้ไหมมันก็ยิงได้แหละแล้วแต่งถูกคือ มันกลายเป็นว่าพอใส่นี้อันเดียวอ่ะมัน แต่งแบบยิงไกลได้เลยอ่ะเพราะแอสฟาปกติยิงไกลไม่ได้นะ ถ้าไม่ได้แต่งแบบแพงชิบหายไว้วอดอ่ะอ่ะเรามาดูกันว่าแอสฟาถ้าแบบเป็นแบบซีรีส์เก่าอ่ะอันนี้ bipod เลยอ่ะเฮ้ยถ้า bipod มันจะนิ่งเกินไปป่ะผมว่ามันอาจจะนิ่งเกินมันต้องแต่งเต็มอ่ะมันถึงจะยิงได้อ่ะมันมีสูตรสำเร็จอยู่แต่ผมจำไม่ได้ว่าแต่งยังไงพอแต่งแบบลวกๆแบบเอาไว้ showcase เฉยๆแล้วกันจำได้ว่ามันเป็นปืนแบบเลี้ยวเป็นงูนะน่าจะไม่ผิด อ่ะมา แอสฟาแต่งเต็ม อันนี้คือแต่งเต็ม มันนิ่งขนาดนี้เลยเหรอวะเดี๋ยวนะ เอ๊ะมันได้ buff มาปะวะ มันอาจจะได้ buff มาด้วยนะเนี่ย มันดูนิ่งผิดปกติอะ เฮ้ยแอสวาฮัลโหล อันนี้แปลกๆนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันได้ buff มาหรือเปล่าแต่ผมอะ เล่นแอสวาอยู่ช่วงนึงแม่งยิงไกลไม่ได้เว้ยแต่ทำไม patch นี้มันยิงไกลได้วะ อืมแต่ถ้าจะอยากแต่งให้มันนิ่งขนาดนี้มันก็ต้อง แพงอ่ะ ก็บอกนี้น่าจะสามแสนหกเองเหรอถูกจังน่าจะเพราะเซิร์ฟ test แหละเอออันนี้สามหมื่นห้าเป็นเป็นไปไม่ได้มันน่าจะได้ buff มาด้วย อ่ะเดี๋ยวเปิดจริงเราต้องดูกันอีกทีนึงว่าราคามันจะเป็นยังไงแต่ผมว่าแพงของใหม่ทุกปืนมันจะเป็นเหมือนแบบเฮ้ยปืนใหม่ว่ะของใหม่ว่ะเรามา test เรามาแบบเล่นปืนใหม่ดีกว่าเพราะว่าแม่งแพงเว้ย เออ มี scope ด้วย เอางี้เอางี้ไปลองแต่งดูแล้วแอสฟาเซิร์ฟหลักมันดีดมันดีดไหมแต่ผมว่ามันนิ่งแปลกๆเว้ย มันนิ่งแปลกๆอ่ะอันนี้ feeling ผมนะโอเคมาต่อไปมีอะไรอีกก็มีสามปืนหลักๆมั้งที่ผมแบบรู้สึกว่าเป็นไฮไลท์ของซีซั่นนี้ได้ยินว่า คิว เจ บี ได้ buff ด้วยแต่ผมไม่เคยเล่น แอล เอ็ม จี เพราะงั้นผมน่าจะ review ให้ไม่ได้ก็ปืนใหม่สองปืนครับแล้วก็ปรับอะไรนิดหน่อย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเซิร์ฟ test ก็สำหรับปืนใหม่สองปืนผมว่าเป็นปืนที่ดีทั้งคู่เลยซีซั่นก่อนๆเนี่ยทั้ง สี่สามเจ็ด แล้วก็ไอ้ เค สี่สิบเจ็ด อ่ะผมว่ามันไม่ค่อยเก่งเว้ยแต่พอมาซีซั่นเนี้ยผมว่าปืนใหม่น่าจะเก่งก็รอดูอีกทีนึงสำหรับคลิปนี้เท่านี้ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ